สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแกอีกแล้วนะคะ ในช่องไลฟ์สไตล์สาวบ้านนอกนะคะ วันนี้นะคะ มาแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้เห็ด เมื่อวานเห็นเขาเก็บเห็ดกันเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ก็เลยมาหาแต่เช้าเลยนะคะที่ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงสิบสี่นะคะ มาถึงเช้ากว่าคนอื่นนะคะ มีคนเต็มเลยนะคะ เดี๋ยว เออ เรารีบไปหากันดีกว่าค่ะ ไปค่ะเจอแล้วเห็นกันหรือยัง นี่ นี่ค่ะคนสวยด้วย นี่ค่ะนี่นี่นี่ นี่ค่ะ โอ้ยนี่อีกค่ะทุกคน นี่ โอเคมันอยู่นี่ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหลุด อุ้ยหัวหลุดจริงๆด้วย โอ้ยทุกคนหัวหลุด แก้วไม่ได้เอามีดมาตัดนะคะเพราะว่า เอ่อถ้าเรา ใช้มีดตัดอ่ะมันจะเหี่ยวเร็วนะคะ นี่โอ้ยสวยอะ ว้าว ว้าวอันนี้งามมากทุกคน นี่นี่นี่เล็กๆอีกไหมคะเนี่ยทุกคน เล็กๆไปค่ะ เดินกันต่อ เฮ้ยนั่นทุกคน ดอกใหญ่ด้วย ไม่ค่อยมีนะคะทุกคนป่านี้ เดี๋ยวอาจจะต้องย้ายป่านะคะทุกคน เดี๋ยวขอเดินดูอีกสักพักนึงก่อนนะ นี่ค่ะดูให้ดูบรรยากาศ ไม่รู้คนอื่นหายไปไหนกันหมดนะคะ นั่นค่ะทุกคนนี่ เต็มเลยทุกคน เนี่ย นี่ค่ะโอ้ย นี่อีก ไปค่ะไปกันต่อ โอ้ยนู่นค่ะทุกคนนู่น นี่ นี่ โอ้ยสวยมาก อีกค่ะ ว้าว สามนี่อีกสาม โอ้ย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  อ้าวไม่ใช่สาม แต่มันคือสี่ ไอ้ สี่อะ เฮ้ยนี่อีก ดอกเบ้อเร่อเลย อ้าวนี่อีก เฮ้ย อ้วนมากอ่ะเอ้ย โอ้โหงามงามดอกนี้ ปิดไว้ปิดไว้ มีอีกไหมอ่ะ โอ้ยโอ้ยลูก โอ้ยหัวหลุดเลยทุกคน โอ้ย เสียดายอ่ะ ไม่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ต้องเอากลับไปหักเหมือนกัน มีอีกไหมอ่ะ ต้องเขี่ยระวังระวัง มีอีกไหมเอ่ย เหมือนจะหมดละ ไปค่ะ เฮ้ยนี่ ทุกคน เฮ้ย ดูค่ะทุกคนเห็นยัง เห็นกันหรือยัง อุ้ยนู่นอีกนู่นอีกนู่นอีก นู่นเห็นไหมเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ดอกใหญ่ด้วย โอ้ สวยงามค่ะทุกคน มีอีกไหมตรงนี้ เดี๋ยวอันนี้ปิดไว้ เดี๋ยวเผื่อมันจะงอกอีก ไม่มีนะตรงนี้หมด ไปเก็บตรงนู้น อุ้ยอุ้ยไม้ตำ เอามีของมาด้วยนะเนี่ยแต่ว่า นี่ ปิดไว้เอานี่อีก เอานั่นอีก นี่อีกค่ะทุกคน อันนี้ คุกเข่าแล้ว โอ้ย มีอีกไหม ไปค่ะ ไปกันต่อ อ้าว โอ้ยแล้วแก้วแก้วทับไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโอ้ยว้ายทับไปจริงๆด้วยทุกคนแหลกเลย โอ้ย โอ้ย ไม่เป็นไรนะคะเข่าทับนะคะ เอ้านี่อีก ยังดีนะอันนี้ไม่เละ อันนี้ไม่เป็นไรเลย ตายละ ต้องแหวกหน่อย ต้องแหวกแล้วต้องแหวกหน่อยแล้วค่ะทุกคน เพราะว่ามันแบบ นั่นไงเจอจริงๆ ถ้าเล็กแบบนี้ไม่เอานะคะทุกคนเอาอันนี้ อุ้ย โอ้ย ขาดอ๋อช่างมันเถอะ แค่นี้พอ วันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ยังดีนะที่เรา แหวกอะ โอ้ย ยังมีอีกเยอะเลยนะเนี่ย จะขึ้นอ่ะ อ่ะ อ่ะนี่ทางไหนแล้วเนาะ ไปทำหัวหลุดอีกเนี่ย ดู ถ้าหัวหลุดเราก็ต้องเอาอ่ะ ฮะ
มีเป็นคนๆตรงนี้มีแล้ว
เออ คนนี้มีเต็มเลยอ่ะเมื่อกี้โอ้โห
มีอ่ะ
ฮะ
มีอ่ะ
เออคนนี้มี
คนมีแล้ว
มีตั้งหลายดอก เดี๋ยวยังแหวกไม่หมดทั้งคนเลยเดี๋ยว เดี๋ยวยังแหวกไม่หมด มันจะมีอีกไหม ฮะ ไปทางนู้นเห็นไปทางนู้น ทางหน้านู้นอะ
แล้วขี่จักรยานยนต์มา
ไปค่ะไปกันต่อ เฮ้ยนั่นใช่หรือเปล่า ทุกคนรู้เปล่ามันจะสีคล้ายอ้าวนี่ นี่ก็เห็นดอกนี้นะทุกคนเมื่อกี้เห็นแบบแวบ นิดเดียว แล้วก็เลยหันพอลงลงนั่งปุ๊บก็เห็นดอกนี้นะ อุ๊บไอลากอยู่ลึก แล้วตอนนี้แก้วก็เห็นอีกดอกหนึ่งแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นอีกเห็นอีก เห็นดอกนี้ตอนแรกแก้วเห็นดอกเห็นดอกนั้นน่ะเห็นนะ เห็นป่ะคะทุกคน อ้าว นี่อีก พอนั่งแล้วมันก็เห็นเยอะค่ะทุกคน นี่อีก โอ้ย สามดอกคือสวยเลยนะ พอนั่งแล้วมันก็เห็นนะทุกคน ถ้าถ้ายืนนะมันไม่ค่อยจะเห็น มันจะจะเห็นแวบแวบ แวบแวบ น่าจะไม่มีแล้วนะ ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนป่ายังไม่ได้เปลี่ยนนะคะทุกคน เดี๋ยวหาอีกแป๊บหนึ่งนะค่ะทุกคนนี่ ว้าย เต็มเลย แต่ว่าดอกตรงนี้มันยังเล็กอยู่อะนะแต่อันนี้ก็พอเอาได้นะอันนี้ เอาเอาเอา นี่อีก เกือบเกือบไปแล้ว ทุกคนในร่องมันอันนี้มันจะเป็นร่อง เนี่ยในร่องเนี่ย คือเต็มอะค่ะทุกคนแต่ว่ามัน มันดอกมันยังเล็กอยู่นะ เนี่ย เอาเอาหัวหลุดแล้ว บางอันที่ เก็บได้นะคะแก้วก็จะเก็บเลยนะคะแต่ว่าบางอัน มันก็ต้องรอนะ เก็บไม่ได้จริงๆนะ เนี่ยดูค่ะทุกคน เนี่ยนะ เฮ้ยแบบ แบบคือเยอะอ่ะ เนี่ย ทุกคน อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวนี่ อ้าว นี่อีกค่ะทุกคนเนี่ย อันนี้ดอกเล็กอยู่นะคะแต่บางคนเขาเก็บไปหมดแหละ โอ้ยบางคนเขาชอบดอกเล็กๆแบบนี้นะ มันจะกรุบๆ เต็มเลยนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวก็เอา นี่ก่อนถัง เดินมาซะไกล เลยถังไปไกล ไปค่ะ แกเห็นข้างหน้าเต็มเลย เนี่ยมัน เนี่ยค่ะทุกคน มันงอกอยู่ อยู่ในตลิ่งแบบเนี้ย เอาแล้วนี่ใครมาเตะหัวหลุดก็ไม่รู้นะ เตะหัวหลุดไว้ เราก็เอา นี่ อ้าว นี่ค่ะ คือแบบมันจะอยู่ในเนี้ย มันเป็นร่องอะค่ะทุกคนเนี่ยเห็นนะ ร่องแบบเนี้ย เนี่ยแล้วมันมีเต็มเลย อันเนี้ยอันนี้ก็หัวหลุดอีกใครมาเตะวะ <laughs> เนี่ยเราเห็นปะแบบนี้คือแกยังไม่เก็บนะ ใครจะมาเก็บก็ช่างเขานะแต่แกไม่เก็บ เอาไว้ คราวหน้ามาก็มาเก็บใหม่ได้นะคะ แต่ตรงนี้ทรายมันเยอะอะทุกคน ปักลงไปเลย <laughs> มันมีงอกอยู่ข้างในอีกเนี่ยดู แต่ว่าไม่เอามันแล้วไม่ไปขุดมันนะ วันนี้อีก อันนี้พอเอาได้แล้วนะ ก็เอาไปเลย นี่อีก โอ้ย เนี่ยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ตาบัง สัญญาณหน่อย เนี่ย ทุกคนตอนนี้แก้วเปลี่ยนป่าแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าคนเยอะมากเยอะแบบเยอะสุดๆอ่ะ โอ้โห ไม่รู้จะมาได้อะไรกับเขาบ้างนะคะตอนนี้มันสายแล้วด้วยนะ เออไปค่ะเดี๋ยวเราลองไป ดูกันค่ะว่าจะมีไหมนะคะ